ผู้ชมที่สิงคโปร์เข้มข้นนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะครับว่าผลการเลือกตั้งทั่วไปของสิงคโปร์เมื่อวานนี้นะครับในวันเสาร์นะครับ สาม พฤษภาคม หกแปด นั้นปรากฏว่าพรรค PAP หรือว่าพรรคกิจประชาชนนะครับของสิงคโปร์ซึ่งนำโดย นายกรัฐมนตรีลอเรนซ์ หว่องนะครับคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้งทั่วไปอย่างขาดลอย ใช้คำว่าขาดลอยเลยนะครับเพราะว่าคะแนนเสียงที่ได้ไปเนี่ยปรากฏว่า พรรค PAP นั้นได้ที่นั่งในรัฐสภาทั้งหมด แปดสิบเจ็ด ที่นั่งจาก เก้าสิบเจ็ด ที่นั่งนี่คือลอเรนซ์ หว่องนะ และปรากฏว่าเมื่อไปดูคะแนนเสียงโดยรวมเนี่ยนะครับปรากฏว่าได้ไปทั้งหมดกว่า หกสิบห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับร้อยละ หกสิบห้าจุดห้าเจ็ด ซึ่งสูงกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอนนั้นได้ไปร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดสอง หรือว่า หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวถือว่าเยอะถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถือว่าเป็นการเลือกตั้งและคว้าชัยชนะในสมัยที่ สิบสี่ นะครับอย่างที่บอกไปว่าพรรค PAP เนี่ยบริหารปกครองประเทศมาอย่างยาวนานกว่าหกทศ เอ่อ หกทศวรรษก็คือกว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับก่อตั้งมา เจ็ดสิบ ปีเศษได้ บริหารประเทศมา โอ้โหตั้งแต่สมัยนายกรัฐมนตรีลีกวนยูลีเซนลุงนะครับ ลีเซนลุงส่งไม้ต่อมาให้กับลอเรนซ์ หว่องเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับแล้วเร็วๆนี้เนี่ย ช่วงสัก ช่วงก่อนที่ทรัมป์จะประกาศการขึ้นภาษี reciprocal tariff เนี่ยหรือภาษีต่างตอบแทนปรากฏว่าถ้าท่านผู้ชมจำได้ช่วงนั้นเนี่ย นายกลอเรนซ์ หว่องอาศัยจังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับแถลงการผ่าน ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็รวมถึงสื่อหลักของสิงคโปร์เนี่ยว่านี่เป็นเป็นภาวะที่ทั้งหมดทั้งโลกนั้นเราเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดนะครับต้องมีการปรับตัวต้องมีการจับไม้จับมือกันพาชาติไปข้างหน้าจำได้ไหมอันนั้นนะคลิปคลิปนั้นว่ากันว่าได้คะแนนเสียงไปท่วมท้นทีเดียวและรอบนี้เมื่อเจาะลึกลงไปเนี่ยสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคฝ่ายค้านเนี่ยคะแนนเสียงลดน้อยลงไปด้วยเสียในบางพื้นที่หลายๆเขตเหมือนกันนะครับก็ว่ากันว่ามีศึกเลือกตั้งที่เกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่ทรัมป์นั้นเข้ามาเป็นประธานาธิบดีและก็ประกาศเรื่องของมาตรการภาษีเนี่ยมีหลายประเทศที่ชูนโยบายคือต้องสู้กับทรัมป์แล้วก็พูดพูดง่ายๆต้องจับมือเพื่อจะผ่านวิกฤตเรื่องของภาษีต่างตอบแทนของทรัมป์ไปได้และว่ากันว่านักวิเคราะห์ต่างประเทศวิเคราะห์กันว่านั่นน่ะน่าจะเป็นนโยบายสำคัญที่ทำให้เทใจคนในสักหลายๆประเทศได้ พูดง่ายๆคะแนนมาช่วงท้ายเมื่อประกาศสู้กับทรัมป์โอ้โหน่าสนใจเดี๋ยวรอดูนะครับว่า นายกลอเรนซ์ หว่องจะเดินหน้าสิงคโปร์ต่อไปอย่างไรครับ